สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เช้านี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดเช้าบ้านขุมคำ ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี เปิดมาก็มาพ้อปลาค่ออีแม่คือเก่า โลเท่าไหร่ละแม่มื้อนี้
คือเก่าค่ะ 100
คือเก่าเด้อครับเด้อ 100 เดียวคือเก่าของแม่เรา คือเก่าเหมือนเดิม เรื่องเนี้ยปลาดุกคือเก่า ปลาค่อแล้วก็คั่วให้ มื้อนี้พิเศษมีผักดังขมนำ
มีของแถมใส่พร้อม
จักบาทนี่แม่
10 เดียวค่ะ
10 เดียวเด้อครับเด้อ ผักดังขม ผักธรรมชาติบ้านเฮา ปลอดสารพิษ เปิดเอานำตอเฟืองตอข้าว ไผดูก็ได้ ไผบ่ดูก็มาเอาอยู่นี่ละ 10 บาทก็เหลือเฟือ ครับผม จะไปเคลียร์ให้มันเมื่อย ให้มันปวดหลังปวดแอว ไป เอา ขอเบิ่งข้างใน แดดออกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดออก ลมหนาว แดดออก แต่ว่านี่ละอันหนึ่ง สินค้าขายดี ขายบ่ทันเลย ผักบ้านเฮางามๆเลย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ต้นหอม มัดละโล โลละ 20 บาทเด้อครับเด้อ งามๆแบบสุดยอดเลยนะ พริก มะเขือ คึกคักสุดๆ ทางซ้ายมือพี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เขียงเนื้อ เขียงหมู ใครมาจากกรุงเทพฯกรุงไทยก็แวะมาหาได้ครับ แนวลาบแนวซอย นั่นนะ คึกคักเป็นพิเศษเลยครับ มื้อนี้วันอังคารที่ 30 ธันวาคม เข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วพี่น้องนะ พี่น้องเฮามาจากกรุงเทพฯกรุงไทย มาหาเลาะหาแนวอยู่แนวกิน ผักขายดีดีนะพี่น้องเอ้ย ซอยนี่แฮงคัก ซอยน้อยๆแคบๆ คนเต็มเลยนะ ผักนี่สิคึกคักเป็นพิเศษ เพราะว่าช่วงนี้ผักบ้านเฮามันงามพี่น้อง ผักงามๆ ราคาถูกๆเลยนะ ผักงามๆ ของแม่เรา ปลาตองก่าย บักถั่ว เห็ดกาด่าง เห็ดบด หนังเค็ม มีหมด โอ้ ซอยบ่แฮงคัก คนโพดโพ ผัก เบิ่งแหน่พี่น้อง ผัก บนกันสิมันเขียงเนื้อ เขียงหมู เห็นไหมครับ จะสิพาพี่พาน้องไปเลาะทางไหนก่อน โพดโพ นี่นะพี่น้อง คุณนะ
กินเป็นไหม
เอ้ย นะ ผักงามงาม ผักกาดอีหยังล่ะนี่ พ่อเพิ่นเอิ้นผักกาดอีหยังล่ะนี่ คืองามแท้ สีแหม
ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ
10 บาทบ่พี่นี่ ผักกาดหอมอิตาลี
แม่น สีม่วง มันจะมีสีม่วงกับสีเขียว
แต่ว่าสีเพิ่นคืองามแท้เนาะ ป๊า 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
กินนะคะ
ต้นบักใหญ่หนึ่ง โอ้ คล้ายๆ กันกับสีเขียว แต่ว่าเพิ่นต่างที่สีซื่อๆ เนาะพี่เนาะ รสชาติ สีงามดีอีหลีเด้อพี่น้อง ผักกาดอิตาลีเราอะ <laughs> สินค้าเราคือเก่า <laughs> คนก็กำลังมากำลังคึกคัก ครับ หัวโป่งหัวปลา นี่นะ แล้วก่อนเฮาสิไปทางนี้ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสนทางพี้ก่อน นี่ คุณนะ ปลา เอ้า มีแต่โตอ้วน ปลานิล ปลาดุก เคียงเนื้อ เคียงหมูทางนี้ พี่น้องเข้ามาก่อน นี่นะพี่น้องเอ้ย คึกคักสุดๆ ดีเลย ผัก ทางอีแม่เล่าใกล้สิเบิดแล้วมื้อนี้ ล้อหนึ่งคือเก่า เหลือแต่ผักบุ้งกับมะเขือเทศน้อยเดียว <laughs> ขายมื้อละล้อก็พอ
ค่ะ มื้อละ
โพดโพอีหลี มื้อละเต็มล้อ สิเบิดแล้วมื้อนี้
ค่ะ
ลูกค้าเราหลายคนมาจากกรุงเทพฯ นำเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่น
มื้อนี้คึกคักอีหลี โอ้ แม่เรา ครับ อันนี้แนวกินสำเร็จรูปก็มี หมกแกง ปิ้งไก่ ข้าวหลาม พอเราเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อน ไปข้างใน ปิ้งไก่บรรลือโลกเรา กำแพงยาวข้างใน มันแก้วบอระบือ โอ้ มันแก้วบอระบือมาฮอดพี้เลยบาดนี้ มันแก้วตะเภา เห็นแต่นำข้างทางพี่น้องเอ้ย โลละ 15 บาท มันแก้วบอระบือเลย คนกำลังหลั่งมาทางนะ เอา เราสิไปทางไหน ไปทางพี้ลง คนหลายคึกคักคือเก่า ผักกะสิเบิดแล้วมา ผักบ่หลายปานใดมื้อนี้ เผาเรา ผัก แม่เรา คือเก่า บักบวบ บักผัก บักอันนี้หยังก็บักมอนเบอรี่สุกก็มี แม่เรา ผัก ผักงามๆ คือเก่า อันนี้ โอ้ ของสดลาวก็มีตั๊วมื้อนี้ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน <laughs> โอ้ มีฮอดหนูกินลอกินซ่อน คักขนาด ปลาอีเดิดก็มี ผักก็มี แม่เรา เบิ่งนะครับ ผักชี เฮ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โห หลายอีหลี โอ้ อยู่แนวกินทาง ไป เฮาเลาะไปเบิ่งสนทางพุ้น นี่ล่ะ อุโมงค์ดอกบักสังลาวนี่ล่ะมื้อนี้ ใส่ละบานนี่
บ่ใส่ซ้ำเก่า แต่ว่าเขามันล่ม มันก็เลยบ่ได้หลาย
อุโมงค์แจ่วบองลาวนี่บ่ไปจ้ำเหรอ เทาสดก็มี เทาลาบแล้วก็มี <laughs> กันขี้คร้านเฮ็ดก็ซื้อสำเร็จไปโลด หมกเด้หั่นครับ หมกหยังมื้อนี้ หมกปลาซิว ส้มปลาน้อยก็มี หมกปลาซิวบ้านเฮาก็มี แจ่วบอง โอ้ นี่แหละดอกบักสังเพิ่น ดอกบักสังเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วบองละคือไปจ้ำ เอาแจ่วบองให้ผมนั่นแหละครับ พอได้จ้ำแหน่ แจ่วบองไปจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ คนก็กำลังมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ คนคือคักแท้สี่แยกนี่ คนกำลังมาหลาย เห็นไหมพี่น้อง โอ้ พอเราขายบ่ทันเลยกระทงกระเทียมเรา ขายกระเทียมกับบักพริกแห้ง ก็เพื่อนมาพ้อกันพอแล้ววะ ขายบ่ทันเลยพริกกับกระเทียมแห้ง ครับ ดูนะ นี่มาจอดอยู่สี่แยกเลย ข้าวหลามเรา มันซ่อนข้าวหลามเด้อครับเด้อ อ๋อ บั้งบักใหญ่นี่จักบาทนี่แม่
บั้งบักใหญ่ 80
80 บาท ป๊าด ครับ จักหน่อยพุ้นละ เพิ่นยังสิมาสวยเติบพุ้นละแม่ ครับ เนี่ย ล้อหนึ่งสิเบิดละ เหลือสองกำ โอ้ สามตัวน่ะเนาะ ปลูกเองขายเองแม่เราสุกล้อมาขาย เก็บตาเดิกๆ พุ้นเทื่อสิได้ออกมาขายเนาะแม่เนาะ ดูขนาดเด้อผู้เฒ่าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ปลูกเองขายเอง พอได้ออกมาพ้อหมู่พ้อพวกนี่ล่ะ บ่ได้อิหยังหลายมากมายดอก เดี๋ยวเฮาจั่งออกไปซอยนี่ แต่ว่าไปเบิ่งซอยพี้ก่อน คือมาโพดแท้คน คนกำลังหลั่งมา ครับ โอ้หม่องนี้เป็นเขียงเนื้อเขียงหมู คึกคักสุดๆเลยครับผม สุดท้ายเขาก็ได้อ้อมกลับมาทางเก่าคือเก่าพี่น้องทางพุ่นคนกันหลายอยู่แต่ว่า <laughs> มันคือทางนี้เอาพามาทางนี้ล่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งนำกันพูด มะพร้าวเผาบ้านแพรวหน่วยละ20 บาทเด้อพี่น้องเด้อพวกนะ แช่เย็นๆหน่วยละ20 บาทเด้อครับเด้อ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพรว <laughs> โอ้ไม่กล้ารับประกันของแท้ ความแสบเลยครับผม ของแท้เลย <laughs> นี่นะครับ อ่ะ เบิ่งทางนี่อีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้ยคนไหม <laughs> เป็นแถวยาวเข้าไปพุ่นเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวเขาถึงทางเขาย่างออกไปมันก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อย
เป็นพวกแว่นตาจังสิพี่น้องเนาะ
มื้อนี้คน
อาจจะได้แว่นตาไปสวมไปใส่นะครับแว่นขยายแว่นสายตา
โพดโพ
หรือสร้างออกสร้างเชื่อมนะครับจะได้แว่นไปใส่ออกใส่เชื่อมก็เขาก็มีให้เลือกอยู่หลายๆรุ่นนะพี่น้องเนาะแว่นกันแดดกันลมแว่นสายตาแว่นใส่ออกใส่เชื่อม แวะเข้ามาถามมันก่อนนะพี่น้องเนาะ
จะบ่ถือเกิดให้นี่แม่หน่อย
ถุงเท้า นะครับเนาะ
โตสองสามตัวก็พอ
พวกถุงเท้าถุงมือนะครับ
สามตัวหน้าสามตัวหลัง
เอาหลายสายนะพี่น้องถุงเท้าถุงมือ
นี่นะพี่น้อง บักขาม หวานบักองุ่น บักส้มเขียวหวาน แอปเปิ้ล นี่นะพี่น้องแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา คน
ปิ้งปลาซิวค่ะ สองคนจ่ายคนละ5แม่นบ่
อ้าว โอ้ เดี๋ยว พี่น้องเบิ่งนี่กันนะ หมูยอ หมูยออุบล แท่ง 15 บาทบ่พ่อ โอ้ บ่แพงเด้อครับเด้อ เบิ่งนะ เจ็ดแท่ง 100 หมูยอเด้อครับเด้อ 15 บาท แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดเพิ่น อันใหญ่อันน้อยแบบเป็นหลอดก็มี นี่ล่ะครับ พอเราขายนี่เนาะ หมูยอ 15 บาท เอ้ย เงยหน้าขึ้นทางนี่คือมาโพดแต่คน คนหลายอีหลีแล้วครับมื้อนี้ โอ้ย ย่างออกไปเบิ่งย้อนแสงนี่ล่ะ เฮาจั่งย่างงอกลับเข้ามา ซอยน้อยๆ นี่ก็เต็มคือกัน โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้โห คนหลายอีหลี พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮา ตลาดเช้าขุมคำ ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ จังหวัดอุบล มื้อนี้คนหลายอีหลีครับ เทศกาลปีใหม่แล้ว คนมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซอง มาเลาะหาแนวอยู่แนวกิน มาเลาะตลาดนัดบ้านเฮา แม่นบ่ซื้อก็ได้มาย่างก็ดีพี่น้อง ได้มาย่างมาเลาะก็ดี ซึมซับบรรยากาศเก่าๆ บางคนเห็นแล้วคิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยเพิ่นว่า ไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยดน ได้ไปเลาะตาห้าง มาพ้อตลาดนัดบ้านเฮา อันนี้มนต์เสน่ห์เด้อครับเด้อ เบิ่งนะ เลาะไปเลาะมาว่าสิบ่ซื้อมันก็สิพ้อแนวซื้อจนได้ล่ะครับ เพราะว่าแนวอยู่แนวกินบ้านเฮามันหลาย นี่แต่แนวเป็นตาอยากเป็นตาแซ่บนะ บักถั่วปีพุ้นนะ ตอนบักถั่วปี โอ้ หมูนาก็มี หลายสิ่งหลายอย่างครับ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา ไผมักไผอยากแบบใดมาหาเลาะเบิ่งได้ เสื้อผ้าหน้าแพร เสื้อกันหนาว กระเป๋ารองเท้า หลายแฮง
ใหญ่ ใหญ่จะขายก็
เข้าบ้านเฮา หมากกะทัน ไส้กรอก พี่น้องเลาะเบิ่ง คนหลายขนาด เอา ไปเบิ่งกันนะ ปลาข่อปลาดุกเรา คือเก่ามื้อนี้พุ้นนะ ปลาข่อใหญ่ก็มีคือเก่า โอ้ย ปลาคอใหญ่โลเท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้150คือเก่าเด้อครับเด้อ โตน้อยก็ราคาก็อีกอย่างหนึ่งไล่ลงมา บักขามใหญ่แล้วก็มีเรียบคั่วให้เรียบร้อย
บักขามใหญ่10 บาท
บักขามใหญ่10 บาทไปต้มใส่ปลาคอ สดๆเลย หาวดองดอง ปลาคอสูบหนอง เนาะ ละ คนก็กำลังเลาะมาหลาย เนี่ยพี่น้อง ไปเอา สิไปทางไหนแหละเฮาก็ไปเรื่อยๆนี่ละ
นาฬิกาปลุกนะครับเนาะ
ปลาส้มปลาแซวพุ่นนะคือเก่าเล่า
เสียงปลุกได้นะครับอาจจะเป็นเสียงออดก็ได้เป็นเสียงกิ่งดังแห้งๆก็มีนะครับผมนาฬิกาปลุกนาฬิกาข้อมือจังสิพี่น้องอยากได้นาฬิกาข้อมือไปใส่ นะครับแวะเข้ามาเอาพี่น้องแวะเข้ามานะครับราคาพิเศษแล้วพี่น้องกับร้านของนาฬิกาสองเครื่องเล็ก เข้ามาประจำนี่เลยพี่น้องนะครับเอาสินค้าดีๆนะครับมาขายในราคาตลาดนัดพี่น้อง
ข้าวหลามใหญ่แล้ว
คือหยังไงวะ อ๋อ คือพอปลาแก้วเฮ้ยปลาแก้วบ่มีบ่ ไม่อุ้ม เดินโดยดี
เขาไปถามราคาถามสินค้าบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องเด้อคนหลายอีหลีเกรงใจแม่ค้าเพิ่นมื้อนี้ให้เพิ่นได้ขายของ เฮาก็เลาะเบิ่งอยู่ห่างๆ เลาะเบิ่งบรรยากาศเอา เบิ่งติล่ะ <laughs> สุดยอดบรรยากาศเลยครับผม ตลาดเช้าบ้านขุมคำ ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับ มื้อนี้คนหลายแฮง สุดๆเลยบรรยากาศ ทางพี้ก็บ่ทางพี้เด้อพี่น้อง บ่ได้พี่น้องเบิ่งทางนี้เนาะ พุ้นน่ะ ยาวไปพุ้นล่ะ ใต้ฮ่มบักกะบกพุ้นน่ะ คนก็กำลังหลั่งมา หลายขนาดเลย นะ คนโพดโพอีหลีนะครับเนอะ <laughs> โอ้พอมาสัญญาคือเก่าใกล้แล้วปะ <laughs> โอ้หมุนไปหมุนมาอยู่ <laughs> โอ้ยเป็นหยังละบาดเนี่ย มันนะ ปลาอาหารปลา ปลาน้ำโขง
แซ่บกว่าปลาซิวครับผม
ปลาอีหยังปลาอีด แม่นบ่ครับโอ้ปลาหากล้วย ตัวน้อยมันปกติมันต้องใหญ่กว่านี้เด้เนาะครับเนาะเฮ็ดจังได
ใส่น้อยใส่ใหญ่
ปลาหากล้วยผมนึกว่าปลาอีดมันคล้ายๆกันเนาะ ไปหมก
ถ้าเราคงก็เจอปลาเนี่ยกับปลามันไส้
<laughs> โอ้หลายซื่อ
เอิ้นบ่คือกัน
คุณนะโอ้ หิวบ่หวาดบ่ไหว จังซี่ล่ะครับคันมาตลาดนัดบ้านเฮามันบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกิน แต่ส่วนมาเพิ่นบ่ไปดอกบ่ฮู้จักสิซื้อหยังเพิ่นว่า คันมาแล้วก็หิวเซ่จังซี่ล่ะครับ มีแต่แนวแซ่บๆ ย้อนแสงคือเก่า เบิ่งติล่ะแต่ละคน คันส่วนมาตลาดเพิ่นบ่ไปดอกบ่มีแนวสิซื้อเพิ่นว่า คันมาแล้วบาดนี้หิวเซ่ โอ้ย เบิ่งติล่ะ มันสดส่ำใดโอ้โห สดขนาด <laughs> ปลาเราสดๆเลย คุณล่ะครับ เขียงเนื้อก็ขายดีขนาด โอ้แต่ว่ามามุมนี้มันย้อนแสงแฮงหลายพี่น้องแดดกำลังออกแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งทางบุญจังหน่อย คน แดดก็กำลังออกแล้วครับผม